คือเรื่องนี้เรา balance กันเยอะมากครับว่าเราจะใช้ดีกรีของเทคนิคทางฝาแฝดเยอะแค่ไหน
ด้วยความที่เราใช้ใบปอเป็นนักแสดงหลักแค่คนเดียวใช่ไหมคะและใบปอไม่มีแฝดนั่นหมายความว่าเราต้องใช้เทคนิคมาถ่ายใบปอให้มีสองคนเราเลยต้องการ stand-in อีกคนหนึ่งซึ่งเราก็ต้องไป cast หาคนที่รูปร่างภายนอกโครงหน้าโครงไหล่เนี่ยเหมือนใบปอซึ่งหลังจาก cast มาก็พบว่าน้ำแข็งแบบเออรู้สึกเหมือนจะส่งอารมณ์ให้ใบปอได้ดี
ไม่แน่นะ คนที่หมากชอบอาจจะเป็นเราก็ได้
จริงๆแล้วเขาก็เหมือนนักแสดงที่ต้องมีความสามารถมากๆเลยถึงแม้ว่าสุดท้ายเขาจะไม่เห็นเขาในหนังเลย
ตอนถ่ายจริงๆก็คือต้องเล่นทั้งสองตัวค่ะใบปอเป็นยูน้ำแข็งก็จะไปเป็นมี
ก็หนูเล่นเป็นยูรอบนึงแล้วก็ ล็อกเฟรมเสร็จแล้วหนูก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วหนูก็กลับมาไปเล่นเป็นมี
ถ้ามึงมีแฟนแล้วอะ มึงจะทิ้งกูปะวะ
เหมือน take ที่หนูเล่นอะไรไปน้ำแข็งก็คือทำตามได้เป๊ะหมดเลย
มึงมีแฟน จะทิ้งกูปะวะ มึงกูขอโทษ
ยากค่ะตอนช่วงแรกๆทั้งน้ำแข็งทั้งใบปอก็คือปวดหัวมากค่ะ
ตัวไหนยากสุดยูกับมี
ยู
อ่ะยูน้ำแข็งอ่ะ
มี
มี
ปกติเราถ่ายหนังภาพกว้างนักแสดงสองคนเข้าฉากพร้อมกันมันก็จบทีนี้พอมันต้องเข้า ทีละคนทุกอย่างมันก็จะเบิ้ลเป็นสองเท่านะครับเพราะว่าต้องถ่ายถ่ายทีละฝั่ง
ก็มีเทคนิคทางที่หนังไทยอาจจะใช้น้อยมากก็คือ face scan เลย
ก็คือการเอาหน้าหน้าของตัวนักแสดงจริงไปแปะในหน้าของตัวนักแสดงแทนนะที่นี้เนี่ยเรามีการปั้น ทรี ดี ของน้องใบปอเข้ามาเพื่อใช้จริงในการ tracking หน้า
การ tracking ก็คือการนำโมเดล ทรี ดี เนี่ยมาเคลื่อนไหวตามนักแสดงที่เป็น stand-in
เอาจริงๆเราก็ไม่เคยถ่ายเทคนิคแฝดขนาดนี้อะไรเงี้ยเช่นว่าเราถ่าย ฝั่งมีแสงเป็นแบบนี้แต่ฝั่งยูเป็นแบบนี้มันเราก็ต้อง balance ให้มันแบบใกล้เคียงกันมากที่สุดอะไรเงี้ย
เป็นการทดลองและมีความเสี่ยง
ยากมากพอถ่ายเสร็จปุ๊บต้องถ่าย background เปล่าต้องเก็บ reference แสงต้องเอาใบปอไปถ่ายบน green แล้วทำหน้าแบบต่างๆครบทุก emotional ในแสงนั้นพอมันเป็นการแบบถ่ายทุกอย่างแยกเพลทกันขั้นตอนการ ซี จี มันก็คือการแบบเอาทุกอย่างมาประกอบกัน
พอดูหนังเรื่องสุดประกอบกับ sound ที่เขาทำมาแล้วรู้สึกว่า โหเราทำกันมาเยอะมากเลย
ซึ่งเราคิดว่าถ้าเราทำได้มันจะเป็นทางเปิดให้กับหนังเรื่องอื่นๆที่จะกล้าคิดแบบที่ที่หนังเรื่องนี้คิดจะทำ
มันโหดมากจริงๆเทคนิคทุกอย่างแต่พอได้ลองแล้วรู้สึกว่าเออมันเจ๋งอะ
นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ เราไม่ได้ต้องการ ซี จี ให้แบบรู้ว่า ซี จี อะแต่ว่าแบบเฮ้ยทำได้ไงวะ
ถ้าเป็นเราเองเราจะเลือกทำอะไรแบบนี้ป่าวะ <laughs> คือมันแบบเหนื่อยนะมันเหนื่อยมากแต่ว่าสองคนนี้ก็ทำได้ทุกวันมันเลยเป็นการทำงานที่ถึงแม้จะเครียดมันยากนะฮะแต่ว่าในแง่การหารือร่วมกันมันมีความสุขมากมันให้เกียรติกันและกันแล้วก็นำไปสู่สิ่งที่แบบมากกว่าที่เราทำคนเดียวแล้วจะได้นะ
ทุกคนตั้งใจกันมากจริงๆค่ะ
รวมถึง หนูด้วย <laughs> หนูก็หนูก็เต็มที่มากๆจริงๆ